ดินแดนนรกแล้วนะ
ไม่
ไปชมอะไรคะ
ไปชมเลย
เปรตนรกโลกันกันไปกลัวไหมคะ
ไม่เจอค่ะ
ไม่กลัวค่ะไปเลยไปเลย
มารับแทนคุณไทยทำไม่ดีนะคะเขาจะเป็นเป็ดนะคะถ้ารักเดียค่ะ
วันนี้หนูจะมาดู
สี่
เปรตค่ะไปกันค่ะ Let's make สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราพาลูกมาเที่ยววัดแสนสุขนะคะ เข้ามาถึงนะคะตรงนี้ก็คือปีนักษัตริย์ที่เกิด <coughs> ในน้องเลสเม่เกิดปีอะไร
พ่อ เจ็บปีนี้นะ
อันนี้สิงโตเหรอคะเสือ
พ่อเทปีนี้
พ่อแป๊กเกิดปีอะไรคะ
เกิดปีอันนี้
ปีขา น ปีขานนี่ไงคะเสืออยู่นี่ค่ะลูกเสืออยู่นี่ค่ะ
พ่อเทปี
พ่อเสือเกิดปีนี้แล้วหนูล่ะคะ
พ่อแป๊ก
<laughs> แล้วเลสเม่เกิดปีอะไร ทำบุญนะคะ อ้าวหยอดเลยยกมือไหว้ลูก สาธ
ขอเจุริญพรคุณโยมทุกท่านที่ร่วมทำบุญถวายภัตตาหารพระภิกษุสงฆ์สามเณรขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติสมดังความปรารถนาทุก
ข้างล่าง โอเค ยกมือด้วยสิลูก เอาไป สาธุก่อนค่ะสาธุเดินต่อมาเลยเลสเม่มาฝั่งนี้ค่ะ แม่นี่เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวชนี่ขี่ม้าแล้วเนี่ยนะ เลสเม่เห็นไหม ขี่ม้าไปค่ะเดินต่อเลย
เลย
ฝั่งนี้คืออะไรเอ่ยเจ้าชายสิทธัตถะตัดพระโมรีทรงพระขันมณีตัดพระโมรีอธิษฐานถือบวชนี่นะนี่นะคะ จะออกบวชแล้วนะคะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อริยสัจสี่ค่ะลูกแล้วสัตว์ก็มาฟังนี่นะโปรดสัตว์หรือเปล่าแม่ ไปค่ะลูกไปต่อค่ะมาฝั่งนี้ค่ะน้องเลสเม่ นี่คือพระพุทธเจ้าทำอะไรเอ่ยยาย ตรงนี้คือพระพุทธเจ้าปฐมเทศนาลองเลสเม่พูดสิพระพุทธเจ้า
ลา
ทรงประถม
ผม
เทศนา
นะ
ปฐม นี่พระพุทธเจ้าทรงโปรดพระอานนท์เห็นไหม
ไม่มีอันนี้
ส่วนตรงนี้คืออะไรคะคุณยาย อันนี้ก็อ่านตามป้ายเลย
ไม่อยาก กิน
เอาขึ้นไม่ได้ลูกขึ้นไม่ได้ลูก
แดนนรกแล้วนะคะ
เย้
โอ้ยไม่แย่ <laughs> น้องเลสแม่ไม่แย่ เราจะไปชมอะไรที่แดนนรกคะลูก
เย้เย้
เน่มานี่ก่อนมานี่ก่อนเลสแม่
ดีใจเลย
เลสแม่มาถ่ายตรงนี้ลูก
เดี๋ยวแม่มายืนอยู่
เราจะเข้าไปสู่
แม่ แม่ดีใจที่ทำนี้ให้หน่อย
ได้ค่ะนะแม่เล่านิทานให้ฟังแต่ตอนนี้นะคะน้องเรสเม่จะพาเพื่อนๆเข้าไปสู่ ดินแดนนรกแล้วนะ
ที่ยายเป็ด
ไปชมอะไรคะ
ไปชมเบย
เปรตนรกโลกันกันไปกลัวไหมคะ
ไม่เจอค่ะ
ไม่กลัวค่ะไปเลยไปเลย <laughs> ไปค่ะไปชมเปรตกัน
ไอเป็ด
วายเลสเม่สูงมากเลยเลสเม่ เลสเม่ไปถ่ายรูปก่อนไป สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราสู่ดินแดนนรกแล้วนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าผู้ที่ทำความชั่ว เป็นคนไม่ดีนะคะเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์เมื่อเสียชีวิตลงแล้วจะเป็นอย่างไร
นี่ไงค่ะ
เอามาดูตัวแรกเลยหน้าเป็นอะไรลูก หน้าเป็นสัตว์หน้าเป็นหมาเนื่องจากว่า
เบียดเบียนและทำผู้อื่นเดือดร้อน เปรตหมา
เบียดเบียนและทำผู้อื่นเดือดร้อนเมื่อเสียชีวิตลงจะกลายเป็น เปรตหมา ที่ช่อราชบังหลวงจะกลายเป็นเปรต
ตัว
อะไรคะเปรตหมู
เบหมู
นี่นะคะเปรตหมูท้องใหญ่เลยเลสแม่ เปรตหมูนะคะผู้ที่ทำลายข้าวของผู้อื่นนะคะเมื่อเสียชีวิตลงจะกลายเป็นเปรตหนูค่ะ
หนู
เปรตหนูนะคะ บุคคลที่ทำร้ายสัตว์ป่านะคะเมื่อตายไปจะกลายเป็นเปรตกวางนะจ๊ะนี่เปรตกวาง ผู้ที่ลืมบุญคุณของผู้มีพระคุณนะคะเมื่อเสียชีวิตลงจะกลายเป็นเปรตผู้ที่ แย่งตำแหน่งการงานของผู้อื่นนะคะเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่เมื่อเสียชีวิตลงนะคะจะกลายเป็นเปรตเต่าค่ะ ผู้ที่อิจฉาริษยาผู้อื่นนะคะเมื่อเสียชีวิตลงจะกลายเป็นเปรตกระต่ายผู้ที่ยุแหย่ให้ผู้อื่นนะคะทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเมื่อเสียชีวิตลงจะกลายเป็นเปรตเป็ดนะคะ อาจ้าจ้าจ้าไหนคะ
รับจ้าง
ฝั่งนี้มีอะไรคะทำอะไรผิดคะ ทำอะไรไม่ดีลูก
เขาทำเลย
ทำอะไรไม่ดีน้องเลสเม่ดูสิ
เขาขโมยของ
ใช่หรอ
ใช่ยังไง
เขาฆ่าสัตว์ลูก
นี่ไงลูกเขาเขียน
นี่ไงน้องเลสเม่มาดูนี่เขาเขียนป้ายไว้อยู่
พระพุทธ
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตน้องเลสเม่ดูเนี่ยเห็นไหมคนที่ฆ่าสัตว์นะเม่นะจะมีนี่อะไรแม่อีกาเหรอ
สาวไส้
อีกาสาวไส้นะน้องเลสเม่นะ
จิกไส้ทะลุออกมา
ไส้ทะลุออกมาน่ากลัวไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นมนุษย์เกิดเป็นคนเราต้องทำความ ดีนะคะ ต่อไป น้องเลสเม่ไปต่อเลยค่ะเอ๊ะนี่เขาทำความผิดอะไรนะเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่ ทำไมเขาโดนลงโทษแบบนี้น้องเลสเม่ดูสิ มาดูตรงป้ายกันค่ะ
ลักขโมยฉ้อโกงทำลายทรัพย์สิน
นี่น้องเลสเม่เป็นขโมยเนี่ย
ข้อที่สอง
ลักขโมยฉ้อโกงหรือทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นให้เสียหายเมื่อตกนรกไปนะคะจะเป็นอย่างนี้เลยน้องเลสเม่ โดนเอาเลื่อยเนี่ยผ่าร่างกายเลยน้องเลสเม่กลัวไหม ทำไมได้ปีนต้นงิ้ว มาดูสิ ไปฝั่งนี้ค่ะ คนไหนที่ทำไม่ดีกับเพื่อนเนี่ยเลสเม่มีเพื่อนแล้วทำไม่ดีกับเพื่อนหักหลังเพื่อนจะโดนเหล็กแหลมทิ่มลงไปที่หลังเลสเม่เนี่ยนะใครที่ทำไม่ดีกับเพื่อนนะคะ เลสเม่มีเพื่อนไหม
มี
ชื่ออะไรคะ
อาลากับ
และแล้วเลสเม่ทำดีกับเพื่อนไหมคะ
ทำ
ทำดีกับเพื่อนนะอ่ะไปค่ะไปต่อเลย คนที่ดื่มสุราดื่มเหล้าเยอะเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่เมื่อเสียชีวิตลงนะคะเลสเม่ก็จะโดนเนี่ยแหละยมทูตนะ เอาอะไรกรอกปากเอา น้ำในกระทะทองแดง
น้ำกระทะทอง
ร้อนๆกรอกปากเข้าไป นะ ไม่ดื่มเหล้านะคะไม่ดื่มสุราเลสเม่นี่น้ำในกระทะทองแดงเป็นนี้เลยร้อนๆอย่างเงี้ยโอ
น้ำในกระทะทองแดง
เขาทำอะไร
้ย เอาก็เขาเมาเหล้าอ่ะแม่
หนูจะมาจับอันนี้
นี่ใครอ่ะ
เอาก็คนที่ดื่มสุราไงเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
ตัวไม่ดี
ทีนี้ มาต่อไปน้องเลสเม่ที ที่น้องเรสเม่เห็นอยู่เขาโดนตัดมือเรสเม่เห็นไหม นี่แหละ คนที่ตอนยังมีชีวิตอยู่ เขาขโมยของผู้อื่น เมื่อเสียชีวิตลงนะคะ ก็จะโดนแบบนี้เลย ตัดมือออกมือขาดเลยแม่ดูสิน่ากลัวไหมคะ น่ากลัวนะคะ เราไม่ควรที่จะขโมย ของผู้อื่นนะคะ ผู้ที่ทำร้ายบิดามารดาเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะคะ เมื่อเสียชีวิตลงจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปหนูจะไปไหนคะ
ไปให้ขามป่า
ไปกันค่ะ เอาแมทขึ้นไปค่ะ จับมือยาย แม่รวยแม่พูดสิ
หน่อย
นั่นพ่อโยนเข้าไปแล้ว รวยแม่รวย รวยพูดสิ
พ่อน้อยเข้าไปนะ
รวยบอกว่าพ่อรวย รวยไม่รวย เอาแม่สิรวยรวย รวยงานเย้ นี่นะคะคือเมืองสวรรค์นะคะ แต่ว่าเราจะไม่เข้าไปนะคะ เราจะไปให้อาหาร เดี๋ยวเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะไปให้อาหารปลากันนะคะ
ได้ชานี้ให้หน่อย
ได้ค่ะ ทางที่จะไปให้อาหารปลานี่ค่ะอยู่ไม่ไกลนะ จะอยู่ข้างหลังวัดแสนสุขนี่เองค่ะ เราไปดูตามทางกันเลยค่ะ มาด้านหลังนะจ๊ะ เป็นฝั่งที่เขาทำมาใหม่ แต่ว่าทำมานานทำนานได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าเรายังไม่เคยมานะคะ ใช่ไหมน้องเลสเม่ ใช่ค่ะ เราจะไปหาอาหารปลากันนะคะ ว่าเนื่องจากว่าเรามากันเย็นนะคะ อาหารปลาเขาก็เก็บแล้ว แต่ว่าเราจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อุโบสถ
อุโบสถนะคะ ที่เขาทำมาใหม่นะ สวยเลย อุโบสถนี่น้องเรสเม่
ชาวขบวน
โอ้
นี่ไงอาหารปลาอย่างเงี้ย
นี่ไงอาหารปลาตรงนี้ แต่ว่า เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้แต่เราไปถ่ายรูปกับอุโบสถก่อน เข้าไปชมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากันก่อนนะคะ สามารถหยอดไอ้นี่เลย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอก่อนค่ะรอให้เต็มก่อนนะคะ
ต้องเป็นนี่
ค่าอาหารปลา10 บาท
ไม่มีเหรียญ10
10 บาทหยอดได้เลยค่ะ
หยอดหยอดหยอด
หยอดค่ะหยอดหยอดหยอด
แล้วก็รอนะคะ
รอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาออกมานะคะ ให้เต็มก่อนนะลูก แล้วหนูจะให้อาหารปลาแล้วเราก็ไปถ่ายรูปตรงนั้นกันนะคะรอก่อนค่ะรอก่อนให้เครื่องหยุดก่อนนะคะลูกนะ โอเค ถือให้พ่อแป๊กถือให้เดี๋ยวหล่น
มา
พ่อแป๊กถือให้ไปค่ะน้องลิสเน่
ที่นกเลย
ให้อาหารปลาเลย
ยืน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 
ยืนอ่ะ ยายช่วย
ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อนเดี๋ยวพ่อให้
ยืนอยู่บนไอ้นี่เลยลูก ระวังหัวทิ่มนะคะ หัวทิ่มนะ
โบยค่ะโบย
โอ้ยโอ้ย โยนเลยโยนเลย ปลาอะไรเนาะ
ไม่ต้องเช็ดค่ะ
ไม่ต้องเช็ดค่ะไม่ต้องเช็ด โยนเลย
ไม่เช็ดค่ะไม่เช็ดค่ะคนสวย
ไม่ต้องเช็ดค่ะลูกเอาให้เยอะๆเลยลูก ทำไมปลาไม่มาปลาอิ่มหรือยังเนาะ
ปลา
ปลา
แล้วไม่รู้
ยังเขาเห็นหรือยัง ปลาจ๋า เล่นแม่มาให้ตัวหล่นนะคะ
มหาเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีอาสนสุขมหาวิหาร จัดสร้างแบบคล้ายเจดีย์วัดอาสดางคนิมิตรบนเกาะสีชัง รอบด้านทั้งสี่ทิศของมหาเจดีย์ถูกล้อมรอบด้วยพญานาคเจ็ดเศียรซึ่งมีสีที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
และตอนนี้นะคะแม่ปิ๊กก็พาน้องเรสเม่มาไหว้พระประธานด้านในมหาเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีอาสนสุขมหาวิหารค่ะ ซึ่งข้างในนะคะเมื่อเข้ามาแล้วมีความรู้สึกแบบโล่งสบายแล้วก็เงียบสงบค่ะ มีจิตรกรรมฝาผนังและบนเพดานที่สวยงามค่ะ ผนังด้านในนะคะเป็นสีชมพูอ่อน ส่วนเสาด้านบนแล้วก็บนเพดานนะคะเป็นสีขาวที่ตกแต่งด้วยลวดลายนี่นะคะ สวยไหมคะ
อ่ะพอแล้วครูเขาให้ตี3 ครั้งอาสาธุ ไปกราบพระค่ะไป
วัดแสนสุขวิสุทธิวรารามหรือที่เรียกสั้นๆว่าวัดแสนสุขเป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากกว่า 30 ปี ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่รวบรวมความเชื่อตามแบบพุทธศาสนา มีประติมากรรมปูนปั้นสวนพุทธเมืองสวรรค์และแดนนรกค่ะ เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้มนุษย์ไม่ทำความชั่ว เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะสำหรับพาลูกๆมาเที่ยวแล้วก็มารับชมกันนะคะเพื่อปลูกฝังให้ลูกๆได้ทำความดีเกรงกลัวต่อการทำบาปทำชั่วค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยนะคะ ถ้าทุกท่านดูคลิปนี้จบแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ คลิปหน้าถัดไปค่ะแม่ปิ๊กจะพาลูกๆไปเที่ยวที่ไหนติดตามรับชมได้ที่ช่อง KP Family Fun ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ปิ๊กขอตัวลาก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ